เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ ก็เป็น Honda Civic ครับ Civic โฉมตาโต้ปี 97 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี แอร์เย็นเพลงมีฟังนะครับ ตัวบอดี้สวยๆ สีสวยๆครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งาน คันนี้ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่แก๊สครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีก็ 66 เลยนะครับ ยันปีหน้าเลยนะครับ ภาษี ภายในเป็นเบาะหนังสวยๆนะครับ เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้าครับ เบาะหนังก็สภาพดีครับ เบาะหนังไม่ขาดไม่โทรมครับ ราคาเปิดมาที่ 69,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็สามารถต่อรองกับผู้ขายได้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่จังหวัดระยองครับคันนี้ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ ได้ไม่เสียเที่ยวครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ซุ้มโช้คซ้ายขวานะครับคันหน้า ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้นะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ